ติดโควิดหรือยังให้ดู สาม สิ่งนี้ และอาการอันตราย เชื้อลงปอดรู้ได้ยังไง แล้วถ้าเป็นจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เมื่อเตียงหาไม่ได้ หรือกำลังรอเตียงอยู่ที่บ้านนะครับ หมอโอ๊คไลฟ์สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และคนไข้ที่รักทุกท่านของหมอโอ๊คนะครับ ติดโควิดจะรู้ได้ยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับนะประวัติเสี่ยงของเรานะครับ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ประวัติเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือเพื่อนๆไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีประวัติเสี่ยง ไม่มีประวัติไปสัมผัสผู้ป่วย หรือไม่มีประวัติไปสัมผัสผู้เสี่ยงสูงนะครับ ก็ใช้ชีวิตตามปกติโดย โดยใช้หลักการนะครับ ห้า เสาหลักของหมอโอ๊คนะครับ อันที่หนึ่งคือเว้นระยะห่างนะครับเนาะ อันที่สองใส่แมสนะครับ อันที่สามไม่จับหน้านะ อันที่สี่ฉีดวัคซีนนะครับ อันที่ห้าคือกินอาหารสูตรหมอโอ๊คนะครับ กินอาหารสูตรหมอโอ๊คกินยังไงนะครับ ใครยังไม่รู้พิมพ์ว่าเรียนนะครับ เดี๋ยว เอ ไอ จะส่งลิงก์ให้ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือมีประวัติไปสัมผัสผู้เสี่ยงสูง ผู้เสี่ยงสูงคือผู้ที่ไปพบปะกับคนที่เป็นพบเชื้อโควิดเป็นบวก แล้วไม่ได้มีการป้องกัน ข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็คือผู้เสี่ยงสูงไปรับเชื้อโดยตรงเลยไม่ได้ป้องกันอยู่ในที่อับ แล้วก็กินข้าวด้วยกันคุยกันนะไอจามใส่กันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ test kit อย่างนี้มา ที่เขา swab แนะนำให้ swab แค่ที่จมูกอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ต้องตรวจที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันถึงจะได้เชื้อนะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะ ให้ประเมินตัวเองและให้ปฏิบัตินะครับ ห้า เสาหลักอย่างเคร่งครัด ถ้าเรามีประวัติเสี่ยงสิ่งที่ต้องทำข้อที่หนึ่งคือให้กลับไปดูว่าวันที่เรามีประวัติเสี่ยงคือวันไหนนะกลับย้อนไปดูและให้เราจดลงตารางลงในปฏิทินเลยว่าเราจะต้องเฝ้าอาการยังไงบ้าง แล้ววันที่เท่าไหร่เราถึงจะไปตรวจได้ วันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่สามเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะยังไม่มีอาการ หรืออาจจะมีอาการอ่อนๆ เช่น ไอแห้งๆ ระคายเคืองคอนะอาจจะมีเจ็บคอก็ได้วันที่สี่ถึงวันที่ห้านี่แหละนะครับ ก็คืออาจจะมีอาการไอที่แห้งถี่ดังแล้วก็รุนแรงมากขึ้น ร่วมกับเจ็บคอมากขึ้น เริ่มจะกลืนอะไรแล้วลำบากนะครับ กลืนอะไรแล้วเจ็บคอมากขึ้น ทั้งน้ำและทั้งอาหารแข็งนะครับ รวมถึงกับอาจจะมีไข้นะครับ ต่ำๆ หรือบางคนอาจจะสูงเลยก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ ให้เพื่อนๆรีบวัดอุณหภูมิตัวเองแล้ว ถ้าเกิดรู้สึกว่าเราลุมๆนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือวัดนะครับ ระดับออกซิเจนที่นิ้วด้วย ดูว่าโควิดมันจะลงปอดหรือเปล่า วัดอุณหภูมิ อุณหภูมิไปซื้อประหลอดถูกๆมาก็ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องวัดออกซิเจน หมอโอ๊คไม่แนะนำให้ไปซื้อที่แบบ แปดเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องวัดออกซิเจนมาแล้วเพื่อนๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนี้นะครับ แล้วมันยังคงที่อยู่นะครับ แสดงว่าแบบนั้นไม่ค่อยดีนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนเนี่ยมันควรจะปรับเปลี่ยน real time นะครับเนาะเพื่อนๆอยากดูตัวอย่างนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนของหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่าสนใจออกนะครับ อาการทุกอย่างจะหนักขึ้น จะมีไข้สูงนะอาจจะมีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาจจะมีผื่นโควิด ตุ่มน้ำเป็นผื่นตะข่าย เป็นผื่นเหมือนลมพิษนะครับ เป็นผื่นปื้นๆ ถ่ายท้อง เรื้อรัง กินยาฆ่าเชื้อแต่ไม่หาย ถ้ามีอาการเหล่านี้ในวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ต้องรีบพยายามหาเตียงให้ได้ ร่วมกับเครื่องวัดออกซิเจนในนิ้วเนี่ยนะครับ มันต่ำกว่า เก้าสิบหก นะ ให้รีบหาเตียงนะครับ แล้วก็แยกตัวออกมา initiate นะครับ home treatment protocol เนาะ คนปกติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย นะครับเนาะ เลขข้างล่างนะครับเพื่อนๆคือชีพจรนะครับ หรือว่า pulse โดยค่าชีพจรนะครับ ปกติแล้วเนาะไม่ควรเกิน หนึ่งร้อย ถ้าไม่ได้มีอาการตกใจ ไม่ได้มีอาการวิตกกังวลเครียด หรือว่าเพิ่งไปวิ่งมา หรือเพิ่งกินกาแฟมาเนี่ยนะครับ ก็คือสภาวะปกติเนี่ยนะครับ มันควรจะอยู่ที่สักเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ชีพจรปกติ หกสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ บางคน ห้าสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ไม่เกินนี้ ไม่น้อยกว่านี้นะครับ ไม่ควรต่ำกว่า หกสิบ หรือ ห้าสิบ ไม่ควรเกินมากกว่า หนึ่งร้อย วันที่ เจ็ดถึงเก้า อาการจะแย่ขึ้นทุกอย่าง และถ้าเชื้อลงปอดปอดอักเสบจะเหนื่อยมากนะครับ อาการรุนแรงนะครับ กลั้นหายใจไม่ได้นะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นนะครับผู้ป่วยสูงอายุ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัจจัยเสี่ยงนะครับ เช่นมีกรรมพันธุ์บางชนิด หรือมีนะครับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ที่จะกระตุ้นให้เกิดภาวะ cytokine storm ไซโตไคน์คือสารเคมีที่จะนำพามาซึ่งภาวะอักเสบนะครับ การทำลายล้าง ถ้าเกิดหลั่งมากเกินไปจะเรียกว่า cytokine storm คือพายุไซโตไคน์แล้วมันจะทำให้เกิด collateral damage นะก็คือการทำลายล้างที่เป็นผลข้างเคียงจากการต่อสู้กันของภูมิคุ้มกันเรากับเชื้อโควิดนะภูมิคุ้มกันเราแบบเล่นหนักไปหน่อยนะครับโควิดฆ่าก็ไม่ค่อยได้ แต่อวัยวะรอบข้างเนี่ยมันถูกทำลายไปด้วยนะครับจะทำให้เกิดอันที่หนึ่งนะครับ เอ อาร์ ดี เอส Acute Respiratory Distress Syndrome นะครับหรือกลุ่มอาการระบบทางเดินหายใจล้มเหลว รุนแรงเฉียบพลันนะครับ ทีนี้ cytokine storm มักจะเกิดขึ้นในผู้ป่วยสูงอายุนะครับ ปัจจัยเสี่ยงของ cytokine storm มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ผู้สูงอายุนะครับ จะเกิดได้มากขึ้นมากกว่าคนอื่น แต่เดี๋ยวนี้ เด็กๆก็เกิดได้นะครับ เพื่อนๆอย่าห้ามชะล่าใจเด็ดขาด นอกจากผู้สูงอายุแล้ว คนอ้วนนะครับ เด็กๆอ้วนติดโควิด อาการหนักรุนแรงแล้วตายได้ สามในร้อยนะครับ สถิตินะ การที่เราอ้วนนะ แล้วเชื้อลงปอดเป็น cytokine storm แล้วทำให้มีภาวะอักเสบทั่วร่างกาย แล้วก็จะทำให้อวัยวะหลายอวัยวะล้มเหลวนะครับ หัวใจล้มเหลวเนาะ ไตวายนะครับ ปอด เป็น เอ อาร์ ดี เอส ก็คือกลุ่มอาการทางระบบทางเดินหายใจล้มเหลวรุนแรงเฉียบพลันเนี่ยนะครับ ก็อ้วนแก่อันที่สามคือมีมะเร็งบางชนิด อันที่สี่นะครับคือได้รับพวก T cell therapy บางชนิด ข้อที่สามนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเชื้ออื่นๆนะครับ เช่นโควิดเองไม่ต้องมียีนที่เพิ่มการเกิด cytokine storm ไม่ต้องอ้วนนะครับ ไม่ต้องแก่โควิดก็ทำให้เป็น cytokine storm เองได้นะครับ หรือเพื่อนๆเป็นโรค อี บี วี ก็คือ Epstein-Barr virus หรือเพื่อนๆจะมีโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เกี่ยวกับภาวะอักเสบนะครับ จะยิ่งเพิ่มอัตราเสี่ยงให้เพื่อนๆเนี่ย ติดเชื้อโควิด แล้วเกิด cytokine storm หรือว่าถ้าเรามี เจ็ด โรคเรื้อรัง หรือถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีน ทีนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเชื้อลงปอดจะรู้ได้ยังไง ข้อที่หนึ่ง ประเมินเชื้อลงปอดนะครับ คือจะเริ่มมีอาการเหนื่อยทั้งทั้งที่เราไม่เหนื่อย แบบนี้มาก่อน อันนี้คือบ่งบอกว่าเชื้ออาจจะลงปอดนะครับ มันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองก็คืออาการพูดไปแล้ว ข้อที่สามก็คือเชื้อลงปอดดูยังไงนะครับ ก็คืออาการมันจะหนักมากกว่านะผู้ป่วยโควิดทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่สีเขียว เชื้อลงปอดดูยังไงได้อีก มีกล้ามเนื้อคอนะครับ และกล้ามเนื้อหน้าอกบุ๋ม ท้องพองยุบพองยุบพองยุบครับ ต้องใช้กล้ามเนื้อการหายใจชนิดพิเศษของทั้งหายใจเข้าและหายใจออก ซึ่งเขาจะมีสองชุดที่ไม่เหมือนกันเนาะ หายใจเข้าก็ชุดหนึ่ง หายใจออกก็ชุดหนึ่ง อาการอันที่สามที่ต้องเฝ้าระวังคืออ่อนแรงแบบอยู่เฉยๆก็อ่อนแรง ข้อที่สี่นะครับ ถ้าประเมินด้วยการลุกนั่งนะ sit and stand test ลุกนั่งลุกนั่งช้าๆ ห้าถึงสิบ ทีนะ ถ้าเกิดปกติเรา ไม่เคยเหนื่อย แล้วเราทำแล้วมันเหนื่อยเนี่ยอ่ะนะไม่ค่อยดีละ เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ นี่เห็นไหมเครื่องวัดออกซิเจนของผมมันเปลี่ยน real time เลย ทั้งชีพจรและทั้งออกซิเจนนะครับนะ ใครอยากนะครับดูตัวอย่างหรืออยากจะ pre order นะครับหมอสั่งมาให้คนไข้แล้วก็เพื่อนๆในเพจที่สนใจนะครับเท่านั้นเนาะแต่ว่าอาจจะต้องรอขนส่งมาจากอเมริกาสักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจออกนะครับ ออกนะครับ หรือว่าสนใจ L ก็จะเป็นแผ่นฆ่าเชื้อโควิดที่ใช้ในห้องผ่าตัดแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ สนใจ L กับสนใจออก